ทุกคนของชิ้นนี้มันน่ารักมากๆเลยค่ะน้องๆดูออกไหมว่ามันคืออะไร มันคือ blush on นะคะน้องๆหรือสติกเกอร์นะคะที่ติดอยู่ตรงแก้มของเรานะคะ ใครที่ใช้อวตารหรือหน้าตาปกติเนี่ยสามารถติดได้นะคะ แต่ใครที่ใส่หน้ากากพี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันจะมองเห็นไหมนะ เขาแจกทั้งหมด 6,000 ชิ้นค่ะสติกเกอร์รูปดาวสีชมพู ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพี่แป้งเคย spoil บอกน้องๆไปแล้วนะคะ ว่าจะมีของฟรีจาก map หรือคนคนเดียวกันเนี่ยมาแจกเป็นหน้าตาอนิเมะ 3D แบบนี้นั่นเอง ใครที่อยากได้บ้างลองคอมเมนต์บอกพี่แป้งมาหน่อย ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นชิ้นที่ 5 นะคะ ที่คนคนนี้เนี่ยเขาจะมาแจกค่ะน้องๆ บอกเลยว่าทุกชิ้นที่เขาเอามาแจกเนี่ยน่ารักทุกชิ้นเลยนะคะ น้องๆ น่าจะเห็นคลิปที่พี่แป้ง spoil บอกน้องๆไปแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะน้องๆของชิ้นนี้เนี่ยมันยังไม่แจกนะคะ เพราะ map ของเขายังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะคะ เมื่อพี่แป้งเปิด map มาเนี่ยก็ยังเป็นแบบนี้นะคะพี่แป้งไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยน map ไหมนะ เพราะที่เขาอัปเดตมาล่าสุดเนี่ยยังเป็น map แบบนี้อยู่ ซึ่งตัวพี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปติดตามข้อมูลเขายังไงนะคะ เพราะไม่มี Twitter ไม่มี YouTube ไม่มี Discord เลยนะคะ หากเขาเริ่มแจกเมื่อไหร่พี่แป้งจะมาอัปเดตบอกน้องๆค่ะ